ถ่ายมาทำก็ได้ เอา โอ้ย ลุงสิมาซ่อมตู้เย็นนี่ เดี๋ยวมาเบิ่งอาการเสียนะครับ มันก็คือบ่เย็นนะเนาะ ตู้เย็นเนาะ สิมีหยังอาการเสียนะครับ ตัวนี้ก็ครับ ตัวนี้ก็คือเสียบปลั๊กถิ่มไว้นะครับ กะประมาณ 10 นาทีนะครับ ตอนนี้ผมเอาเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์มาวางไว้ข้างในนะครับ เซ็นเซอร์เอาขวดทับวางไว้ข้างในนะครับ
มันคือเหม็นแท้
เออ ก็เหม็นแล้วเนาะ แล้วเบิ่งอุณหภูมิกันนะครับ อุณหภูมินี่ครับ ก็ปกตินะครับ น่าจะร้อนกว่าภายนอกนะครับ 38 องศาเนาะ คอมทำงานนะครับ ฟังเสียงมั้ง ได้ยินเสียงบ่นะครับ คอมทำงานนะครับ แต่บ่เย็นนะครับ นะครับ บ่เย็นนะครับ ก็คือถ้าบอกว่าบ่เย็นซื่อๆ เนี่ยก็สิบ่เชื่อนะครับ ผมก็วัดอุณหภูมิให้เบิ่งนะครับ เห็นบ่ หน่วยเป็นองศานะครับนี่ 38 องศานะครับ บ่เย็นนะครับ นะ ก็เบิ่งวิธีแก้กันนะครับ แล้วมัน นี่ครับ มีน้ำยาเนาะครับ อาจจะเกิดจากการตันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะปล่อยน้ำยาทิ้งนะครับบัดนี้ นี่ครับ น้ำยาออกเบิดแล้วนะครับ น้ำยาอาจสิน้อยหรือว่ามีการตันนะครับ เดี๋ยวผมจะต้อง หลังจากที่ผมถอดท่อนะครับ ถอดท่อทางด้านไหลกลับนะครับ ผมก็สิมาเสียบปลั๊กลองนะครับ ว่ามีแรงอัดบ่เนาะครับเนาะ ผมว่ามันสิมีแรงอัดบ่เนาะ นี่ครับปลั๊กเนี่ย ผมจะเสียบแล้วปลั๊กตู้เย็นด้วยนี่ เอามาเบิ่งมัน เอาติดอีกบาดนี่ มีนะครับ มีแฮงอัดนะครับ <coughs> มีน้ำยาออกมานำเนาะ มีน้ำมันคอมออกมานำนะครับ นะครับ มีนะครับ นี่ครับ ปกติ โอเค มีน้ำมันคอมออกมานำนะครับ บาดนี้ก็น่าจะเกี่ยวกับน้ำยานะครับ เดี๋ยวผมมาเช็คฮั่วนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อกลับแล้วผมจะต่อหัวสอนนะครับ ต่อหัวสอนเพื่อทำการแว็กเนาะ ทำการแว็กเบิ่งก่อนนะครับ ว่าเป็นหยังมันจั่งบ่เย็นนะครับ ว่ามันสิมีหม่องใดฮั่วบ่นะครับเนาะ เอาละครับ อันนี้ หลังจากที่ผมเชื่อมกลับนะครับ เชื่อมท่อกลับแล้วนะครับเนาะ นี่ เชื่อมท่อกลับเสร็จเรียบร้อย ผมก็มาเชื่อมหัวสอนนะครับ เตรียมพร้อมที่สิทำการแว็กนะครับ ด้วยเครื่องสุญญากาศนะครับ เครื่องทำสุญญากาศนะครับเนาะ นี่ ผมขันสายเรียบร้อยแล้วเด้อครับเด้อนะครับ เปิดเกจนะครับ เกจผมเปิดเรียบร้อยแล้วเด้อนี่ พร้อมที่สิแว็กแล้วนะครับ เอา ผมจะเปิดเครื่องแว็กเด้อบัดนี้เด้อ ครับ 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 เข็มก็จะตกลงไปเรื่อยนะครับนี่ เห็นไหมครับ มีควันขึ้นนะครับ เห็นบ่ มีอายขึ้นนะครับเนี่ย นี่ ทำสุญญากาศนะครับตอนนี้ นี่ เดี๋ยวผมจะเปิดทิ้งไว้ประมาณสัก 15 นาทีนะครับเนาะ แล้วก็สิปิดเครื่องแว็กแล้วก็ทิ้งไว้อีกนะครับ 15 นาทีนะครับ มาเบิ่งว่ามันสิมีจุดรั่วบ่นะครับ หรือว่าเข็มมันจะตีกลับบ่เนาะ โอเคนะครับเนาะ นี่เด้อครับนี่ หลังจากที่ผมปิดเครื่องแว็กนะครับ ถิ่มไว้นะครับ เกินครึ่งชั่วโมงแล้วครับ บ่มีการรั่วนะครับเนาะ แต่ก็บ่เข้าใจว่าเป็นหยังมันคือบ่เย็นเนาะครับ น้ำยามันสิออกไปทางใดเนาะครับ ก็มีทางเดียวนะครับ คราวนี้ผมก็สิเติมน้ำยาเลยนะครับเนาะ น้ำยาที่ผมสิเติมเนี่ย ผมก็เบิ่งในเนมเพจนะครับ นี่นะครับ R134A นะครับผมนี่ นี่นะครับ R134A นะครับ ผมจะเติมแบบบ่ใส่ตาชั่งนะครับ เพราะว่าผมก็สิกะเอานะครับ ผมบ่มีตาชั่งนะครับ ผมสิกะเอาเนาะ ครับเมื่อกี้ผมได้ทำการนะครับตอนนี้ผมเปิดนะครับเปิดวาล์วเกเปิดวาล์ว น้ำยาแล้วนะครับเนาะวันนี้ เมื่อกี้ผมได้ทำการคลายสายนะครับคลายสายเพื่อไล่อากาศนะครับ เพื่อไล่อากาศออกในสายเส้นสีเหลืองนะครับเนาะ ไล่อากาศที่อยู่ในสายนะครับคลายตรงนี้นะครับผมคลายไปแล้วนะ คราวนี้ผมจะทำการเติมน้ำยาเลยนะครับเพราะผม ต้องถ่ายไปนำเนาะผม จะลองใช้มือเดียวบ้างนะครับเนาะผมจะ ปล่อยน้ำยาเข้า ระบบเลยนะครับมาเบิ่งเด้อ ผมจะปล่อยเข้าให้เต็มที่เลยนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับจะได้ยินเสียงนะครับเนาะ ผมจะปล่อยเข้าให้เต็มที่เลยนะครับ จนเข็มมันนิ่งนะครับเสียงก็จะบ่มีนะครับเสียงซีดจะบ่มีนะครับเนาะ หลังจากนั้นผมก็ปิดบล็อกเกตนะครับ ปิดบล็อกเกตเสร็จผมก็จะเสียบปลั๊กตู้เย็นเลยนะครับเนาะ พอปิดบล็อกเกตก่อน ครับผมจะทำการเสียบปลั๊กตู้เย็นเลยนะครับ นี่นะครับปลั๊กตู้เย็นนะครับ แต่ผมมีสองปลั๊กนะผมจะถอดออกปลั๊กหนึ่งเนาะถอดปลั๊กไฟออกนะครับ ผมจะถอดปลั๊กเอาครับ ตอนนี้ผมได้เสียบปลั๊กแล้วนะครับเนาะเห็นบ่ เข็มเกจก็จะตกลงนะครับผมก็จะค่อยๆปล่อยน้ำยาเข้าทีละหน่อยนะครับ นี่นะครับเสียงดังแล้วนะเสียงคอมดังนะครับเด้อ ผมจะปล่อยน้ำยาเข้าทีละหน่อยนะครับ ผมจะใช้มือเดียวเนาะ นี่ครับแล้วก็ปิดนะครับ มาสังเกตนะครับว่าท่อมันอุ่นๆนะครับ ท่อก็จะเริ่มอุ่นๆนะครับ ผมก็จะปล่อยน้ำยาเข้าเรื่อยๆนะครับ ถ้าเข็มมันตกผมก็จะปล่อยน้ำยาเข้านะครับ แล้วก็ปิดนะครับ นี่ครับ อุณหภูมิก็จะลดลงไปเรื่อยๆ นะครับ นี่ครับ -5 ไปแล้วนะครับ 5.4 5.5 นะครับ -5.4 เดี๋ยวจะมาเบิ่งนะครับ สำหรับการเติมยาก็พอแล้วครับ ส่ำนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนอุณหภูมิลงต่ำสุดเนาะครับเนาะ เอา <coughs> นี่ครับ เป็นน้ำแข็งเกาะเนาะครับเนาะ ถ้ามันเป็นอันนี้นะครับ ก็เกิดจากสาเหตุน้ำยาเกินนะครับ ผมอาจจะต้องปล่อยน้ำยาออกอีกนะครับเนาะ แต่ว่าเข็มเกจก็อยู่ประมาณนี้นะครับ จั่งใดก็ต้องปล่อยออกนะครับเนาะ เพราะว่ามันความเย็นมันได้มาฮอดนี่นะครับ มันเลยช่องฟรีซมานะครับ ความเย็น ก็เลยจำเป็นต้องปล่อยออกนะครับ เดี๋ยวเรารอเบิ่งอีกสักพักหนึ่งก่อนนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมเสียบปลั๊กถิ่มไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับเนาะ แล้วก็มาเบิ่งนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งช่องฟรีซนะครับบัดนี้ นี่ครับ หลังจากที่ผมปล่อยน้ำยาออกแล้วนะครับ น้ำแข็งก็สิบ่เกาะนะครับ สิบ่เกาะท่อนะครับ คราวนี้ความเย็นมันก็จะย้อนกลับไปหาช่องฟรีซนะครับเนาะ ผมก็สิพอเลยนะครับ ผมจะเอาแค่นี้นะครับ เดี๋ยวปล่อยหลายแล้วน้ำยาขาดนะครับ มันต่ำกว่าศูนย์นะครับเนาะ จากนั้นผมก็จะทำการปิดระบบนะครับ โดยการเชื่อมท่อนะครับ เชื่อมท่อปิดเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะทำการเชื่อมท่อกันเด้อครับเด้อ บัดนี้เราจะค่อยมาเบิ่งกันเด้อ นี่ครับ อุณหภูมินะครับ -21 องศานะครับนะ -21 องศานะครับเด้อ นี่ เอา เดี๋ยวเบิ่งภายในนะครับ นะครับ ไฟติดอยู่เด้อ นี่ครับ เป็นน้ำแข็งครับ เบิ่งไอเย็นนะครับบัดนี้ เดี๋ยวเบิ่งเกล็ดมัน โอ้ย เสร็จละ เล็บก็ดำๆ เสียนะครับ มันมีน้ำแข็งอยู่ครับนี่ มึงเอาตรงเทิงก็ได้ อันนี้ฮะ นี่แหละครับ ใช้ได้นะครับ ถึงขั้นติดลบ 20 องศาแล้วเสีย บ่เย็นก็จักสิว่าจั่งใดแล้วนะครับเนาะ แนววัดก็วัดให้เบิ่งนะครับ เอาคือมัวละบัดนี้ กล้องก็ได้ เว้ย โอเค ครับ ไว้คือเก่า เตรียมที่สิส่งเขานะครับบัดนี้ นี่ก็ถิ่มไปมื้อสองมื้อแล้วครับนี่ เอาบัดนี้ ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามให้ผมหน่อยด้วยครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ